เราเป็นบริษัทที่กำลังเติบโตนะครับเป็นบริษัทชั้นกลางแต่มีศักยภาพในการเติบโตสูง มีอัตรากำไรที่เติบโตขึ้นได้ดีอย่างมีประสิทธิภาพครับ ฑีฆาก่อสร้างก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองห้าสองเจ็ด ระยะเวลา สามสิบแปด ปีมาแล้ว เริ่มต้นจากงานเล็กๆ ทำงานต่อเติม แล้วพัฒนาขึ้นมาสร้างบ้าน สร้างอาคาร จนปัจจุบันก็สร้างอาคารขนาดใหญ่ หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียม ออฟฟิศ ห้างสรรพสินค้า โรงแรม mixed use อะไรต่างๆ ลูกค้าปัจจุบันของเราเนี่ยจะเป็นลูกค้าชั้นนำของประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี พี เอ็น อนันดา โนเบิล สยามพิวัฒน์ เอ พี เอส ซี เอส เอ โครงการขนาดใหญ่ก็เป็นอาคารสำนักงานของการทางพิเศษ อันนั้นใหญ่สุดนะครับ มีมูลค่าประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้าน รายได้ก็มาจากงานก่อสร้างเป็นหลักนะครับ ที่ผ่านมาเอกชนอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นภาครัฐ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นอยู่กับตลาดนะครับว่าแนวโน้มของภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนเป็นอย่างไร ก็ต้องพิจารณาเป็นปีๆไปครับ สามปีที่ผ่านมาก็มีรายได้ประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านนะครับ มีปีที่แล้วที่ drop ลงมาเหลือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้าน อันเนื่องมาจากสถานการณ์โควิดที่รัฐบาลสั่งหยุดงานไปหนึ่งเดือน ทำให้รายได้หายไปทั้งเดือนเลยนะครับ ปี หกสาม นะครับ รายได้ประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านบาท เป็นกำไรอยู่ แปดสิบเจ็ด ล้านบาท หรือว่าประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปี หกสี่ รายได้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท มีกำไร หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาท ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ จากการที่เราควบคุมต้นทุนได้ดีนะครับ แล้วก็พัฒนาเรื่องคุณภาพงาน ทำให้งานเสียหายน้อยลงไปมากเลย ด้วยทีมงานที่มีคุณภาพที่เราพยายามสร้างระบบการทำงานที่ทำให้งานทำงานได้คุณภาพมากขึ้น ความเสียหายก็น้อยลง กำไรยิ่งมากขึ้นครับ ที่ผ่านมาด้วยสถานการณ์โควิดสถานการณ์ก่อสร้างก็ประมาณ สอง ปีแล้วที่ตกต่ำลง แต่ว่าปีนี้เริ่มดีขึ้นจากข้อมูลของธนาคารอาคารสงเคราะห์จะมีการเติบโตขึ้นมาคอนโดมิเนียมนะครับอีกเท่าตัวจากปีที่แล้ว เราก็ต้องขยายทีมงานรวมทั้งระดมทุนเพื่อขยายกิจการรองรับการเติบโตนี้ด้วยเช่นกันครับ ลงทุนในแง่ของเครื่องมือเครื่องจักรนะครับ แล้วก็ลงทุนในแง่ของการก่อสร้างรองรับการขยายตัวจำนวนโครงการมากขึ้น ใช้เป็นทุนหมุนเวียนในกิจการครับ จากเดิมมูลค่าประมาณ สองพันสี่ร้อย นะครับ ก็จะสามารถมีศักยภาพเพิ่มขึ้นเป็น สามพัน ล้านได้ครับ ถ้าต่องานเนี่ยโดยผลงานของการทางพิเศษประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้าน จะทำให้เรามีความสามารถรับงานราชการนะครับ เพิ่มเป็น ห้าพันสี่ร้อย ล้าน เป็นเท่าตัวตามระเบียบราชการนะครับ ในการตลาดแล้วก็เตรียมขยายกิจการนะครับเพื่อที่จะรองรับการเติบโตที่กำลังจะฟื้นตัวขึ้นจากภาวะต่ำสุดเมื่อปีสองปีที่แล้ว backlog ในมืออยู่ประมาณ สองพันสามร้อย ล้าน เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ บริษัทเราก่อตั้งมา สามสิบแปด ปีแล้วนะครับ มีประสบการณ์แล้วก็มีความเชี่ยวชาญ เราเป็นบริษัทแรกๆที่เริ่มงานระบบคุณภาพขึ้นมา ในช่วงแรกเราใช้ระบบ ไอ เอส โอ นะครับ จาก ไอ เอส โอ เราพัฒนามาเป็นระบบ คิว เอ Quality Assurance ซึ่งจะเป็นระบบที่ทำให้งานได้คุณภาพมากขึ้น ลดความเสียหายของงานลงได้อย่างมากเลยนะครับ รวมทั้งเราเป็นผู้ริเริ่มปรับเปลี่ยนระบบ mindset ของพนักงาน โดยให้พนักงานมีการแข่งขันสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะทำให้งานได้คุณภาพมากขึ้น ลดความเสียหายลง แล้วก็ได้รับความสำเร็จได้ดี เราเคยแข่งขันอยู่กับ หก บริษัทชั้นนำนะครับ ลูกค้าเป็นคนจัดแข่งขันในแง่การสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะทำให้งานลดความเสียหายลดน้อยลง หรือทำงานได้รวดเร็วขึ้น อำนวยความสะดวกในการทำงานมากขึ้น ปลอดภัยมากขึ้น แล้วเราก็เป็นที่หนึ่งมาทุกเดือนทุกครั้งครับ เราเป็นบริษัทที่กำลังเติบโตนะครับเป็นบริษัทชั้นกลางแต่มีศักยภาพในการเติบโตสูง มีผลประกอบการดี มีอัตรากำไรที่เติบโตขึ้นได้ดีอย่างมีประสิทธิภาพครับ เราจึงเชื่อมั่นว่าหุ้นของเราเป็นหุ้นที่น่าสนใจ และจะทำให้ท่านมีความพึงพอใจได้พอสมควรเลยครับก็นโยบายปันผลของเรานะครับไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์